สวัสดีครับพี่น้องทาท่าพ่อนากินพบพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมเมื่อนี้พาพี่น้องมากินลูกสาวอยากกินพิซซ่าพี่น้อง พิซซ่าแล้วก็ มีพิซซ่าสองถาดแล้วก็มีอิหยังก็สปาเกตตี้ครับผมสปาเกตตี้ขี้เมาแล้วก็มีกุ้งตัวใหญ่ๆใส่กันครับผม ลูกสาวอยากกินเลยจัดให้ครับพี่น้องมามาเมียก็กินนำกันครับพี่น้องมากินนำกันครับพี่น้องมา <coughs> ลุยเลยไปนั่งถ่าบักโดนพี่น้องพิซซ่าบักโดนเลย คนเต็มอยู่มาลุยเลยลุยเลย เอาเลยเอา พ่อวัฒนัทปันใดอันนี้ กินกินนะให้ลูกให้เมียกินพี่น้องเอ้ย สั่งพิซซ่ามาสองถาดลูกสาวอยากกินผมจะกินสปาเกตตี้แนวตะกี้ผมอยู่ฝรั่งเศสเนาะผมกินประจำสปาเกตตี้พี่น้อง นี่ กุ้งตัวบักไงสปาเกตตี้ขี้เมาพี่น้อง กินยามใดเมายามนั้น ผมสิลบลบหลบเด้อมื้อนี้ให้แม่กับลูกเพิ่นทื่นเอา ว้าว กินลูกกินกิน มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันครับผม แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
พิซซ่าครับ กุ้งตัวบักใหญ่ พี่ อืม ผักขี้เมา เหมือนพญาท่าแหล่ๆ แซ่บบ่เท่า
จ้ะ
อืม แซ่บสวยครับพี่น้อง
แซ่บเสย
แซ่บสุด
<laughs> มาได้พี่น้องเด้อกินนำกันครับผม พิซซ่า อืมนุ่ง เป็นประธาน ให้น้องแพ้เป็นประธานเหมือนเนี่ย อืมชอบป่ะ ผักขี้เมา
ซิมกุ้งใหญ่
กินหัวบ่ลูก อืม ขอบคุณพี่น้องที่ กลับมาคอมเมนต์ติดตามรับชมนะครับเด้อ <coughs> ขอบคุณหลายครับ หนายังบอก <coughs> บอกพี่น้องนะแพ้หนายังนั่นลูก
หน้าฮาวายเอียนกับหน้าอิหยังอีกหน้าหนึ่งแหม
หนายังตอบ
กุ้งอ่ากุ้งอิหยัง
กุ้งเต้นเออหนากุ้งเต้น <coughs> ข้าวเอียนกับหนากุ้งเต้น <coughs> ตั้งชื่อให้ เออลาบจริงมาดูอ่ะเอาบ่ ทอด พิซซ่าพิซซ่าพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกัน ไม่ต้องถ่ายเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง ครับ ปลา ย่างนุ่ม เปิดดูเออไก่ สปาเกตตี้แซ่บเนาะ พี่กองจูนคุณ อืมลืมถ่ายรูปโอ้ยเนาะแป๊บนึง ลุยเลยพี่น้องแซ่บๆผมสิมักผมสิกินสปาเกตตี้พี่ แค่มากินมาลูก พี่ ของแซ่บบ่จัก อืม อืม เอาวะ พี่พี่น้องกุ้ง เอาวะ ปกติผมบ่กินได้หัวกุ้งเหรอ ลูกสาวว่าอยากกิน
บ่เห็นพ่อ
มันยังดอก พี่น้องเห็นดูแล้วเบื่อแล้ว แม่กินมาปากวงนะเอิ้นพี่น้องกินนั่นแน่ลูก
เอิ้นมายัง
แม่จะแถมน้ำแพ้นะครับเด้อน้องอย่าเด้อ <coughs> เอิ้นพี่น้อง เอฟ ซี กินน้ำเนี่ย
อืม
เออบ่เป็นพี่น้อง ลูกสาว มาจับแจบน้ำแพ้เด้อจ้า บอกเลย ครับ กุ้งตัวบักใหญ่เด้อสปาเกตตี ให้มากินก็สร้างพอจะกิน เพิ่นพากันกินพิซซ่าพี่น้องเอ้ย ผมกินสปาเกตตี ลองชิมดิมันแซ่บบ่ อันนี้ของพิซซ่าฮัทเด้อเถอะเห็นบ่ เห็นบ่เถอะ
พิซซ่าคอมพานี
โอ้พิซซ่ากับมันนี่ มากินข้าวแล้วก็เป็นเด้อ <coughs> กินข้าวเด้อมื้อนี้ กินข้าวกับอันนี้แล้วมื้อนี้แล้วครับข้าว อิ่มท้องบ่บุ คิว เป็นคิวๆ
เนี่ย
พิซซ่า คิวหยังบุ กินบ่เป็นบ่อยู่
สั่งว่าเป็น
ว่ามันคิวหยังวะ
คิวดอกอิหยังหรือเปล่า
อืม
อยู่อันนี้
ใบหยัง ไม่รู้เขา ขอบ คุณพี่น้องเด้อเด้อครับที่ แวะเข้ามาเยี่ยมชม <coughs> ติดตามรับชมครอบครัวของผม แต่ผมก็ยัง ห่วงต่อแม่เยอะ คือเก่าอ่ะ ครับ บ่แซ่บตามตำบักหุ่ง ที่กินของขี้บ่ท่าใคร อืม อิ่มอยู่ <laughs> อืม อืม โอเคครับพี่น้องขอบคุณทุกแรงทุกซับทุกการติดตามครับพี่น้อง มีอย่างกันแนะนำมาด้วยครับเด้อ ขออนุญาตจบคลิปไปแค่นี้ครับ ฝาก
<laughs> อิหยังก็
<laughs> ฝากติดตามพ่อกับแพ้ครับครอบครอบครัวแพ้นั่นเด้อจ้า โอเคครับพี่น้องว่าเมียงดูมัน บอกมาเก่งนะเด็กหน่อยนะมันบ่รู้เรื่อง เดี๋ยวต้องไปดัดแปลง <laughs> ไปครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม